พณท่าน ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนครับ
ซึ่งน้ำใจใจและทุกๆพลังความช่วยเหลือนี้นะคะ
อีกสักครู่
ถือได้ว่าเป็น
พณท่าน ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านโปรด
Excellency Miz Yingluck
และทุกๆพลังความ
ทราบ
Shinawatra, the Prime Minister.
ช่วยเหลือนี้นะคะถือได้ว่าเป็นพลัง
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน อีกสักครู่พระท่านพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษและนางสาว yinkluck ชินวัตรนายกรัฐมนตรีจะเดินมายังบริเวณงาน จึงขอเรียนเชิญทุกท่านณตึกสันติไมตรีหลังนอกขอบคุณครับ
Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, I would like to inform you that His Excellency General Prem Tinsulanonda, the President of the Privy Council and Statesman, together with Her Excellency Miz Yingluck Shinawatra, the Prime Minister of the Kingdom of Thailand, will graciously arrive at the Santi Maitri Building shortly. Please kindly proceed to the outer Santi Maitri Building. Thank you.
ในขณะนี้ค่ะพระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษพร้อมด้วยนางสาว yinkluck ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและคณะองคมนตรีพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีกำลังเดินทางออกจากตึกไทยคู่ฟ้าไปยังตึกสันติไมตรีนะคะเพื่อรับชมการแสดงดนตรีของวงออเคสตราเยาวชนเทศบาลนครยะลาค่ะ นับได้ว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ได้มีโอกาสเห็นภาพบรรยากาศที่ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษกับนายกรัฐมนตรีนั้นได้เดินเคียงข้างและสนทนากันอย่างใกล้ชิดค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เราได้เคยเห็นภาพแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งนะคะในงานเลี้ยงวังกองทัพไทยที่สโมสรกองทัพบกค่ะซึ่งในครั้งนั้นนะคะเป็นบรรยากาศการพบกันเป็นครั้งแรกด้วยบรรยากาศที่ชื่นมื่นค่ะ
ครับส่วนในครั้งนี้นะครับเป็นบรรยากาศที่พร้อมหน้าพร้อมตาไปด้วยประธานองคมนตรีคณะองคมนตรีอาทิพลอากาศเอกกำธลสินทวานนท์ นายอัมพลเสนานรงค์ พลอากาศเอกชลิตพุกผาสุข นายกรัฐมนตรีและคณะ ซึ่งอีกสักครู่นะครับประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษพร้อมนายกรัฐมนตรีและคณะจะเดินผ่านทางเชื่อมตึกไทยคู่ฟ้านะครับไปยังตึกสันติไมตรีนะครับ
ค่ะขณะนี้
ในขณะนี้นะครับก็ได้ถึงตึกสันติไมตรีแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับเพลงที่จะบรรเลงต่อไปนะคะก็คือเพลงรักค่ะอันเป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยทรงพระราชนิพนธ์ทำนองเพลงสำหรับกลอนสุภาพสามบทที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระราชนิพนธ์ไว้เมื่อพระชนมายุสิบสองพรรษาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ค่ะ เป็นการบรรเลงโดยวงออเคสตราเยาวชนเทศบาลนครยะลานะคะซึ่งประกอบไปด้วยนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษากว่าร้อยชีวิตค่ะที่ได้รวมตัวกันฝึกฝนฝีมือทางด้านดนตรีด้วยจิตวิญญาณและก็จิตใจที่มุ่งมั่นนะคะ ซึ่งอายุโดยเฉลี่ยของสมาชิกในวงนั้นมีตั้งแต่อายุแปดปีจนถึงสิบแปดปีค่ะ เคยเปิดการแสดงในงานสำคัญสำคัญระดับชาติสร้างความประทับใจให้แก่ผู้ชมมาแล้วหลายครั้งนะคะรวมทั้งยังได้มีโอกาสไปแสดงที่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียด้วยและครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสสำคัญค่ะที่ได้มีโอกาสแสดงภายในทำเนียบรัฐบาลต่อหน้าพระท่านประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ รวมทั้งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีพร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติที่ได้รับเชิญในงานรักเมืองไทยเดินหน้าประเทศไทยซึ่งรัฐบาลจัดขึ้นเพื่อเป็นการขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะที่ได้หยิบยื่นความช่วยเหลือไปยังผู้ที่ประสบปัญหาอุทกภัยครั้งใหญ่ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ สำหรับแขกผู้มีเกียรติในงานนี้นะคะ ก็มาจากหลากหลายองค์กรนะคะ ทั้งผู้นำเหล่าทัพค่ะพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พร้อมด้วยผู้บัญชาการเหล่าทัพนะคะ มีพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบก พลเรือเอกสุรศักดิ์รุ่นเรืองรมย์ผู้บัญชาการทหารเรือ พลอากาศเอกอิทธพรสุภวงศ์ผู้บัญชาการทหารอากาศค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีคณะทูตานุทูตจากประเทศต่างๆพร้อมด้วยคู่สมรสนะคะ และยังมีตัวแทนจากสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสมาคมการท่องเที่ยว
รักทะเล อัน